บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปี 3 ทุกคนนะคะวันนี้นะคะเราก็มาเรียนกันนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของหลักภาษานะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องในเรื่องของสำนวนไทยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาและความหมายเกี่ยวกับสำนวนไทยกันได้เลยค่ะ นักเรียนมาดูนะคะสำนวนไทยนะคะสำนวนไทยหมายถึงถ้อยคำนะคะกลุ่มคำหรือประโยคที่ไม่ได้แปลความหมายตรงๆแต่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบแฝงอยู่ซึ่งเป็นข้อความที่กล่าว สืบต่อกันมาช้านานส่วนใหญ่เป็นสำนวนที่เกิดจากวัฒนธรรมและพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของคนไทยนอกจากนี้ยังมีสุภาษิตและคำพังเพยที่มีลักษณะอุปมาอุปไมยอย่างเช่นเดียวกันนะคะแต่จะเน้นความหมายเชิงสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนและ เสียดสีตามวิถีชีวิตและแนวคิดของคนไทยสมัยก่อนทำให้บางครั้งมักจะเรียกรวมกันว่าสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นคำสำนวนแรกนะคะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะหมายความว่าลงทุนลงแรงในการทำสิ่งใดสักอย่างแต่สุดท้ายนะคะก็เสียเปล่าไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนี่ก็คือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำนะคะนี่คือความหมายนะคะ ต่อไปนะคะมือไม่พายนะคะเอาเท้าราน้ำหมายความว่าไม่ช่วยคนอื่นนะคะทำงานแล้ว ยังจะกัดขวางการทำงานอีกนะคะนี่คือมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะคะ ต่อไปมาดูสำนวนต่อไปนะคะกินบนเรือนขี้รดบนหลังคาหมายความว่าเนรคุณไม่รู้จักบุญคุณของผู้มีพระคุณมักทำให้เจ้าของบ้านเดือดร้อนนี่ก็คือกินบนเรือนขี้รดบนหลังคานะคะ ต่อไปมาดูนะคะสำนวนต่อไปนะคะเข็นครกขึ้นภูเขาหมายความว่าการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างลำบากแสนเข็ญกว่าจะสำเร็จนะคะถึงเป้าหมายเอานี่ก็คือสำนวนนะคะเข็นครกขึ้นภูเขานะคะ ต่อไปมาดูสำนวนต่อไปนะคะจับปลาสองมือหมายถึงนะคะ การทำหรือคาดหวังอะไรสองอย่างพร้อมๆกันนะคะโดยไม่คำนึงถึงความสามารถของตนเองนะคะนี่ก็คือความหมายของจับปลาสองมือนะคะ ต่อไปนะคะมาดูตำนาบนหลังคนนะคะหมายถึงอะไรหมายถึงการเอาเปรียบนะคะน้ำพักน้ำแรงของผู้อื่นนะคะนี่ก็คือทำนาบนหลังคนนะคะ ต่อไปมาดูสำนวนต่อไปนะคะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหมายถึงตนเองทำผิดพลาดเอง แต่ดันไปโยนความผิดให้คนอื่นนะคะ นี่ก็คือรำไม่ดีนะคะโทษปี่โทษกลองความหมายนะคะ ต่อไปนะคะนะสำนวนต่อไปนะคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นหมายถึง ลูกย่อมไม่แตกต่างไปจากพ่อแม่มากนัก ใช้ได้ทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะคะ นี่ก็คือสำนวนลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ ต่อไปมาดูสำนวนต่อไปนะคะ ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะคะ หมายถึงมีความรู้มาก แต่รู้เพียงทฤษฎีนะคะ ไม่สามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองได้ นี่ก็คือความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดนะคะ ต่อไปมาดูสำนวนต่อไปนะคะ ปิดทองหลังพระนะคะ หมายถึงการทำความดีที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ หรือเปิดเผยให้ผู้อื่นรับรู้ เปรียบเสมือนนะคะ การปิดทองที่หลังองค์พระนะคะ นี่คือสำนวนปิดทองหลังพระนะคะ ต่อไปมาดูสำนวนต่อไปนะคะ รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีหมายถึง การสั่งสอนลูกหลานให้เชื่อฟัง หรือลงโทษหากทำผิด บางครั้งก็ต้องเฆี่ยนตีกันบ้างนะคะ ให้หลาบจำนี่ก็คือรักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีนะคะ วันนี้นะคะเราก็เรียน รู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตกันนะคะต่อไปวันนี้คุณครูหญิงจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ5ข้อนะคะ ให้นักเรียนแปลสำนวนความหมายของคำต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่1นะคะ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำหมายถึงอะไร ให้นักเรียนคัดโจทย์ลงในสมุดแล้วก็แปลความหมายนะคะ2รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีหมายถึงอะไรนะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่3นะคะ ต่อไปมาดูในข้อที่3นะคะตำนาบนหลังคนหมายถึงอะไร ข้อที่4รำไม่ดีโทษปี่โทษกลองหมายถึงอะไร แล้วก็ในข้อที่5นะคะ จับปลาสองมือหมายถึงอะไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลอกโจทย์ลงในสมุดนะคะ เขียนแบบฝึกเขียนวันที่ให้เรียบร้อย และเขียนชื่อชั้นโรงเรียนนะคะ แล้วส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูหญิงนะคะ ลายมือให้เรียบประมาณให้เรียบร้อยนะคะ ลายมือให้ ลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ วันนี้คุณครูหญิงก็มีเนื้อหาที่สอนพวกเราเพียงเท่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์